เข้ามาดูตัวหมัดใกล้ๆนี่เห็นไหมครับเต็มตัวน้องเลยนะเห็นไหมครับนี่ หมัดเกาะติดเต็มหมดเลยนะเดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำแล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรลดเห็บหมัดให้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดให้น้องด้วย นะครับอย่าลืมนะครับ ว่าควรจะกำจัดเห็บหมัดรอบๆบ้านอาจจะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้นะครับฉีดพ่นแต่ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนนะครับเอาแมวเอาสุนัขของเราออกก่อนเพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็อย่าลืมว่าควรจะมียากำจัดเห็บหมัดหยดหยดหลังแบบกินหรือแบบฉีดยางใดอย่างหนึ่งนะครับให้กับน้องตามระยะเวลาที่ยานั้นกำหนดนะครับหรือว่าปรึกษาสัตวแพทย์ก็ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ ใจเย็นใจเย็นน้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังเยอะเลยนะตรงใต้คางนี่เห็นไหมครับ มีปัญหาเรื่องขนพันกันแล้วก็ขนเป็นก้อนแล้วก็มันจะ น่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังอาจจะเป็นเชื้อราด้วยนะเดี๋ยวพี่ช่างจะโกนขนให้เพื่อที่จะดูแลดูแลให้นะครับเรื่องผิวหนังนี้นะเดี๋ยวตัดขนสั้นให้เพื่อลดปัญหาของการเกิดความอับชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็เกิดเรื่องเอ่อเกิดผิวหนังแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมตรงนี้เนี่ยตรงคอเนี่ย เริ่มที่จะมีหนองแล้วนะเดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ พี่ช่างตัดขนให้น้องเสร็จแล้วนะครับน้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังนะแล้วก็มีปัญหาเนี่ยฮะหมัดเต็มตัวน้องเลยพี่ช่างจะอาบน้ำแล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดให้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมหมัด อย่าปล่อยให้น้องมีหมัดอยู่บนตัวเยอะนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะครับน้องจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังและขนด้วยนะครับขนจะร่วงแล้วก็มีปัญหาเรื่องอาการคันแถมมันจะมีปัญหาเรื่องพยาธิในกระแสเลือดหรือว่าเป็นพวกโลหิตจางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะ ป้องกันมียาป้องกันเห็บหมัดให้กับน้องแมวด้วยนะครับแล้วก็อาบน้ำด้วยแชมพูที่มีส่วนผสมของยากำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับมันจะได้หมัดจะได้หมดไปรวดเร็วนะครับแล้วก็ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วยของเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับที่ช่วยดูแลลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันนะครับปรับสภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องจะได้หมดไปด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามครับทีนี้เข้ามาดูตัวหมัดใกล้ๆนี่เห็นไหมครับเต็มตัวน้องเลยนะเห็นไหมครับนี่ หมัดเกาะติดเต็มหมดเลยนะเดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำแล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรลดเห็บหมัดให้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดให้น้องด้วย นะครับอย่าลืมนะครับ ว่าควรจะกำจัดเห็บหมัดรอบๆบ้านอาจจะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้นะครับฉีดพ่นแต่ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนนะครับเอาแมวเอาสุนัขของเราออกก่อนเพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็อย่าลืมว่าควรจะมียากำจัดเห็บหมัดหยดหยดหลังแบบกินหรือแบบฉีดยางใดอย่างหนึ่งนะครับให้กับน้องตามระยะเวลาที่ยานั้นกำหนดนะครับหรือว่าปรึกษาสัตวแพทย์ก็ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ ใจเย็นๆเราตัดขนสั้นให้กับน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อาบน้ำเอาหมัดที่อยู่บนตัวของน้องแมวออกแล้วนะ ด้วยการใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรแล้วก็น้ำยากำจัดหมัดนะครับ หมัดที่อยู่บนตัวก็จะร่วงตายนะ แต่ว่าที่สำคัญเลยคือควรจะกำจัดเห็บหมัดนะครับ ที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วย โดยการใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้นะครับ ฉีดพ่นรอบๆบ้าน บริเวณที่เลี้ยงน้องแมวอยู่นะครับ แต่ว่าควรจะเอาน้องแมวเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ข้อที่สองก็คือการใช้ยาป้องกันเห็บหมัดนะครับ ให้กับน้องแมวเป็นยากิน ยาฉีดเข้าใต้ผิวหนังหรือว่ายาหยดหลังก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หมัดขึ้นมาบนตัวแมวอีกนะครับ แล้วก็ถ้ามีหมัดขึ้นมาก็ควรจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรหรือว่าสูตรที่มีน้ำยากำจัดเห็บหมัดผสมอยู่ด้วยนะครับ หมัดจะได้หลุดร่วงตายไปทำสามอย่างนะครับ เพื่อที่จะลดหมัดที่อยู่บนตัวน้องนะครับ น้องจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเป็นโรคพวกพยาธิในกระแสเลือด หรือว่าเป็นพวกโรคผิวหนัง หรือว่าเป็นโรคโลหิตจางนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีเห็บหมัดมันก็จะมีสามโรคนี้นะ โอเคครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนที่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ อย่าดุกันพี่ช่างหลายอุตส่าห์ตัดขนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วลูก ไม่เอา นี่เอ๊ะไม่เอา ใจเย็น ใจเย็น เคืองเลย เคืองพี่ช่างทำไมเราพี่ช่างตัดขนให้อาบน้ำให้แล้วก็กำจัดหมัดให้ด้วยนะ หนูจะได้สบายตัวไงครับ เข้าใจไหมหืมเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาด้วยนะ ตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เว้ย ใจเย็นๆ มีอะไรก็ค่อยพูดแล้วค่อยจากัน ได้กลับบ้านแล้วลูก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว